สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแคบหมูกันนะครับผมแคบหมูแบบทำง่ายๆเลยนะครับ ใช้เครื่องปรุงแค่เกลืออย่างเดียวก็พอนะครับแค่เกลือก็อร่อยนะอันนี้ที่เราทำไว้แล้วนะครับ เราก็จะมา เนี่ยมาครับกรอบมากแล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่พวก ผงชูรสหรือรสดีก็ได้นะครับ ใช้แค่เกลือก็ได้แล้วเพราะว่าแคบหมูเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปทำเอาไปกินกับน้ำพริกหนุ่มกินกับน้ำพริกอ่อง กินเล่นเอาไปใส่ส้มตำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ นี่นะครับ เวลาเราไป ตลาดนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตา นะครับแคบหมูที่เราทอดเสร็จแล้ว สดๆร้อนๆเราก็จะไปซื้อหนังหมูนะครับ บอกเขาว่า เอาหนังหมูแบบไม่ติดมันนะครับ เพราะว่าเขาจะเอามันไปขายทีนึงเวลาซื้อหนังหมูมานะครับ อันนี้มันเป็น ใหญ่เกินใช่ไหมครับ เราก็ตัด แบ่งสำหรับเวลาเราเอาไปต้มนะครับ มันก็จะได้แบบต้มง่ายหน่อยนะฮะ ทำความสะอาดหนังด้วยนะครับ ถ้าแบบว่า มันมีขนอย่างเงี้ยก็เอาขนออกนะฮะ ถ้าหนังหมูมีกลิ่นนะครับ ก็เอาไปล้างกับเกลือนะครับ สัก น้ำหนึ่งนะครับ และล้างน้ำสะอาดอีกสัก2น้ำนะครับ ผมเสร็จแล้วก็ไปต้ม อันนี้เรามาให้ดูเฉยๆนะว่าลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ ข้างในเนี่ยมันก็จะต้องออกให้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำเป็น แคบหมูไร้มันนะครับ วันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตทำความสะอาดหนังหมูก่อนนะครับ แล้วเราจะไปต้มหนังหมูกัน นะครับ เราล้างหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาต้มหนังหมูกันนะครับ ก็ตั้งไฟนะครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับ น้ำกำลังจะเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปนะครับ เกลือลงไปประมาณปลายช้อนนะครับผม นิดนึงนะครับ แล้วก็เอาหนังหมูลงไป ต้มจนหนังหมูมันใสนะครับแล้วเราก็จะขึ้นมาหั่น พักไว้ให้เย็นนะครับ เย็นเสร็จปุ๊บเราก็จะหั่นสักประมาณ ขนาดเกือบเซนนะครับผมความหนาเนาะแล้วเราก็จะไปตากนะเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่หนังหมูไปได้เลยนะครับ ต้มจนหนังหมูมันสุกมันใสนะครับ แล้วก็มาพักไว้ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราต้มหนังหมูก่อนละกันนะครับ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ เราตั้งต้มนะครับ ให้สุกแบบหนังใสประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพักนะครับ ให้มันเย็นเย็นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่น กันนะครับ ก็ โอเค นี่นะครับหลังจากที่เรา พักหนังหมูจนเย็นแล้วนะครับหรือถ้าใครกลัวเสียเวลาก็ เอามาน็อกน้ำเย็นนะครับแป๊บเดียวมันก็จะเย็นแล้วนะครับผม หนังหมูก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับใสค่อนข้างใสนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราทำแบบ เส้นยาวๆแบบนี้ไปเลยนะครับเวลาเราทอดเนี่ย หนังหมูมันจะขยายอีกนะครับแคบหมูฉะนั้นเราจะเอาแค่ นี่นะครับเราจะแค่ครึ่งเดียวนะครับผม ถ้าหนังหมูมันสุกแล้วมันก็จะหั่นง่ายอย่างนี้นะครับไม่เหมือนตอนที่เราหั่นตอนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะ หั่นให้ดูชิ้นหนึ่งนะครับก็วิธีหั่นนะครับก็ แล้วแต่ว่าอยากได้แค่หมูเส้นใหญ่ มากหรือน้อยอันนี้ก็เส้นประมาณ ไม่ถึง1เซนนะครับ ถ้าใครต้องการใหญ่หน่อยก็สัก1เซนก็ได้ นี่นะฮะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนหมดนะครับ นี่นะครับ ทำแคบหมูต้องอย่าใจร้อนนะครับใจเย็นๆหน่อยเพราะว่ามัน ค่อนข้างหลายขั้นตอนเนาะแต่ว่าทำไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผม ง่ายๆแค่มีเกลือกับหนังหมูแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะอาศัย แดดหน่อยนะฮะ วันไหนเห็นว่าแดดดีโอเคซื้อหนังหมูมา แช่ตู้รอไว้เลยนะครับแดดดีปุ๊บก็เอาไปต้มเลยต้มเสร็จก็เอามาตากประมาณนี้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรา นะครับหั่นให้หมดก่อนนะแล้วเรามาปรุงรสชาติกันนี่นะครับเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ปรุงรสนะครับเราใช้เกลืออย่างเดียวก็พอนะครับ ใช้เกลืออย่างเดียวก็อร่อยเลยนะครับเราใช้เกลือนี่นะครับเกลือเม็ดนะครับ ประมาณปลายช้อน นะครับ อันนี้ต่อหนังหมู3 ขีดนะครับเกลือประมาณนี้นะครับ พอแล้วเราคลุกเกลือนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนวด ให้เกลือมันละลายนะครับผม ติดกับหนังหมูเนาะ แต่ถ้าใคร ชอบรสชาติของพวกผงชูรสหรือว่า อยากให้มันเข้มข้นหน่อยอาจจะใส่รสดีไปด้วยก็ได้นะครับลดเกลือลงมานิดนึงแล้วก็ใส่รสดีลงไปแทน อย่าลืมนะครับเพราะว่าพวกผงปรุงรสในรสดีเงี้ยเวลาเราใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มเกินนะครับเพราะว่า มันเค็มอยู่แล้วเนาะมันเป็นผงปรุงรสแบบเข้มข้นนะครับ อันนี้เราทำแบบสูตรโบราณเลยนะครับหนังหมูกับเกลือ2อย่างจบ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ นี่นะ ใครมีถาดหรือกระด้งหรืออะไรก็ได้นะครับผม เอามา เกลี่ยนะครับให้หนังหมูมัน ไม่ติดกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปตากแดดเนี่ย มันจะได้โดนแดดแบบทั่วถึงเนาะ ประมาณนี้น่าจะได้ละ นี่นะครับเอาไปตากแดดนะครับ ตากให้มันแห้งเลยนะครับ ตากแบบแดดหนึ่งเต็มๆเลย เพราะยิ่งแห้งเนี่ยเวลาเราเอามาหวมน้ำมันนะมาต้มน้ำมันแบบไฟอ่อนเนาะแล้วก็มาทอดเนี่ยมันจะขึ้นฟูได้ง่ายนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไปตากก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาหวมน้ำมันกันเนาะ ครับผมหลังจากที่เรา ตากหนังหมู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะเราจะมาให้ดูเราก็จะมาต้องให้มันแห้งแบบแห้งๆเลยนะครับเนี่ยนะเห็นไหมครับ ให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่แห้งเนี่ยเดี๋ยวพอเราเอามาทำแคบหมูนะครับมันก็จะแบบ น้ำมันมันจะแตกกระเด็นนะครับอันนี้มาถึงขั้นตอนต่อไปคือการหวมหนังหมูนะครับการหวมหนังหมูก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้ว่าคือการตั้งไฟน้ำมันนะครับด้วยไฟอ่อน แล้วก็ ต้มหนังหมูด้วยน้ำมันนั่นเองนะครับนี่นะเราก็จะใส่หนังหมูไปเลยนะครับ หวมมันจนกว่า หนังหมูจะเริ่มแบบว่าพองๆมีสีขาว นะครับผม สักเล็กน้อยนะฮะแล้วเราก็จะแช่ให้ตรงหนังที่มันเริ่มแตกนะครับผมให้มันดูดน้ำมันไว้พอมันดูดน้ำมันไว้ปุ๊บ แช่ ทิ้งไว้สักประมาณ3ชั่วโมงนะครับ 3-6 ก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็ เราก็จะมาทอดมันอีกทีมันก็จะกลายเป็นแคบหมูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรานี่นะครับ หวมมันไปเรื่อยๆ นี่นะครับปล่อยมันไปนะครับ ตั้งไฟอ่อนไว้เลยนะครับ ยังไม่ต้องไปคนอะไรมันนะ เดี๋ยวพอฟองพวก ฟองน้ำมันเริ่มขึ้นนะครับเราค่อย ดูกันอีกทีค่อยคนมันทีหนึ่งนะครับผมเห็นไหมฟองมันเริ่มขึ้นแล้วเราก็จะตั้งไฟอ่อนไว้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เป็นแคบหมูนะครับ นี่นะครับเราหวมไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้คือ มันเริ่มหนังหมูเริ่มจะอยากจะกลายเป็นแคบหมูแล้วนะครับเห็นไหมครับมันเริ่มจะแบบว่า กลายเป็น หนังกลายเป็นข้างในเริ่มขาวๆแล้วนะฮะ จังหวะนี้นี่ถ้า ใครตากแบบไม่แห้งนะครับ โอกาสที่น้ำมันจะแตกแล้วก็กระเด็นใส่นี่เยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเราปล่อยไปอีกสักพักนะครับให้มันหนังด้านนอกมันดูแบบว่า มีแบบขาวๆหน่อยนะฮะ แล้วเราก็จะพัก แช่น้ำมันทิ้งไว้นะครับ เนี่ยนะ นี่มันเริ่มแตกแบบนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับดูชิ้นนี้นะฮะคือหนังด้านนอกเริ่มขาวเริ่มปูละเดี๋ยวสักพักนะครับ อีกประมาณสัก2 นาทีเนาะเดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สนะครับแล้วก็แช่ หนังหมูทิ้งไว้ในน้ำมันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอีกสัก3 ชั่วโมงเราก็จะกลับมาทอดมันมันก็จะกลายเป็นแคบหมูนั่นเองนะครับ นี่นะครับพอเริ่มรู้สึกว่าส่วนใหญ่มันหนังมันเริ่มปุๆอย่างนี้แล้วนะฮะ เห็นนะ เราก็ ปิดแก๊สเลยนะครับแล้วก็พักมันทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราแช่ไว้แล้วนะครับประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้เรามาเปิด แก๊สนะครับผมตั้งไฟ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับใช้ไฟแบบว่ากลางค่อนไปทางแรงนะครับ เดี๋ยวแคบหมูมันก็จะแบบ เริ่มพองตัวขึ้นนะครับผมรอไฟรอน้ำมันมันร้อนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันเริ่มพองเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มันเริ่มจะแบบเริ่มจะแตกเป็นแคบหมูแล้วเห็นไหม นะครับ เราจะให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนนี้นะครับนี่ อันนี้ไฟ ระวังน้ำมันกระเด็นนิดนึงนะครับขั้นตอนนี้เพราะว่า มันกำลังแตกเป็นแคบหมูนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้พวกที่แบบไอ้นี่กดๆไว้นะครับ นี่นะครับ เริ่มจะเป็นแคบหมูแล้วเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับใครที่จะทำแคบหมูเองนะครับ ลองดู นี่ครับถ้าทอดเสร็จแล้วนะครับ ก็ เอาพักไว้ให้เย็นนิดนึงนะครับโรยเกลือไว้ให้มันดูดความชื้นนะครับโรยไม่ต้องเยอะนะเกลือป่นเสร็จแล้วเราก็เอาเก็บใส่ในถุงพลาสติกนะครับ มัดไว้ไม่ให้ลมมันเข้านะครับ ก็สามารถเก็บกินได้นานเป็นเดือนเลยนะครับ นี่นะครับสวยงามฟู น่าทานมาก เราก็จะกดตัวที่มันแบบ ยังไม่ฟูมากนะครับ ลงไปทอด เดี๋ยวพอมันเริ่มเหลือง แป๊บหนึ่งเราก็จะเอาขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ จังหวะที่ดูแคบหมูมันฟูๆนี่เพลินดีเหลือเกิน โอเค เราให้ดูถึงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาแคบหมูไปพักนะครับผม ทอดให้มันได้ตามสีที่เราต้องการนะครับ นี่นะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนกับแคบหมู นะครับ ง่ายๆสูตรนี้นะครับผมสูตรธรรมดานะครับ ใช้แค่เกลือก็พอนะครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับเราพักไว้ แล้วเราก็ โรยเกลือนะครับไล่ความชื้น ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราหมัก แคบหมูกับเกลือใช่ไหมครับ มันก็เค็มอยู่แล้วเนาะอันนี้แค่เอาไว้ไล่ความชื้นแค่นั้นพอ มาดูความกรอบของมันนะครับ นี่นะ เห็นไหม นะครับ กรอบมาก ฟังเสียงเราเคี้ยวนะครับ กรอบสุดๆโอเคไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย